วางสปาตาลง
ถ้าไม่อยาก
แดกบาลิ
ตากู
ยืนเล่นกัน
สามตัวแบบนี้
กูยิงทิ้ง
แม่งแบบ
ทิกแท็กโผเลยนะไอ้
เหี้ย
ถ้าหนูวาง พี่ก็ยิงหนูอยู่ดีอ่ะ
พร้อม
เป็นพระเอก
เก่งไงวะ ไอ้เหี้ยยอก
ย้อน
กูบอกให้มึงวางมีด
แล้วดิ
แล้วกูเหลืออยู่
6 เม็ด
กูยิงไม่พลาด
แน่
แล้วดิ แล้วเด้
เด็กเอ๋ยในนี้ต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ย
ไอ้เหี้ย
เอาดีเดี๋ยวพวกมึงเนี่ย มึง
สามตัวนะพาเพื่อนมึง
ก็
ไปแดกยาเขียว
ต่อไป
พอไป ไป
แล้วเจอกัน
อัลบั้มหน้า
นะเพื่อน